มื้อเย็นๆวันศุกร์แบบนี้มาจัดเมนูเผ็ดๆอร่อยๆกันอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ หลังจากกินปลามาหลายมื้อแล้ววันนี้ขอเปลี่ยนเป็นเมนูหมูบ้างค่ะ วันนี้แอนจะทำเมนูหมูสามชั้นผัดพริกแกงใส่สะตอแล้วก็ถั่วฝักยาวค่ะ หั่นหมูสามชั้นเป็นชิ้นๆความหนาบางตามชอบเลยค่ะ แล้วก็ต่อด้วยหั่นถั่วฝักยาวค่ะ ถั่วฝักยาวนี่เป็นอะไรที่ต้องคู่กับผัดพริกแกงจริงๆค่ะ ตั้งกระทะน้ำมันร้อนใส่พริกแกงเผ็ดลงไปตามด้วยกะปิเล็กน้อยค่ะ แล้วก็ผัดจนเครื่องแกงหอมเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยหมูสามชั้นลงไปเลย แอนก็จะเลือกหมูสามชั้นที่มันไม่หนามากนะคะ เวลาเอาไปผัดจะได้ไม่เลี่ยนแล้วก็อร่อยมากๆค่ะ เติมน้ำเปล่าลงไปแล้วก็ผัดค่ะ ช่วงที่รอหมูสุกก็มาเด็ดใบมะกรูดค่ะ ผัดด้วยไฟอ่อนๆจนหมูสามชั้นของเราสุกดีแล้วก็ใส่ถั่วฝักยาว แล้วก็ตามด้วยสะตอลงไปเลยค่ะ ปรุงรสด้วยผงปรุงรสและก็น้ำตาลทรายนะคะ แอนไม่ได้ใส่น้ำปลาเพิ่มเลยค่ะ เพราะว่าเมื่อกี้ชิมแล้วรสชาติได้เลยค่ะ ปิดท้ายด้วยใบมะกรูดแล้วก็ผัดเขาอีกสักแป๊บหนึ่งก็ตักขึ้นเสิร์ฟได้เลยค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะกับเมนูแรกของเย็นวันนี้ค่ะ น่าทานมากๆ แอนก็จะมาทำไข่เจียวปูด้วยค่ะ ใช้ไข่ไก่ทั้งหมด 2 ฟอง ตามด้วยเนื้อปูค่ะ แล้วก็แครอทหั่นเต๋าเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ ปรุงรสด้วยผงปรุงรสพริกไทย แล้วก็ใส่ผักชีลงไปค่ะ จากนั้นก็ตีให้เข้ากันเลยนะคะ เนื้อปูที่แม่ส่งมาครั้งก่อนนู้นยังไม่หมดเลยค่ะเพื่อนๆ น้ำมันร้อนก็เทไข่ลงไปในกระทะเลยค่ะ กระทะใบจิ๋วของแอนใบนี้นะคะ เป็นใบโปรดมากๆค่ะ แอนชอบเอามาทำไข่เจียวแล้วก็ไข่ดาวค่ะ ไข่เจียวปูก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวไปทานคู่กับผัดพริกแกงหมูสามชั้นของเราเลย